สวัสดีค่ะ วันนี้เราไปตลาดมาใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราซื้อกับข้าวอะไรมาบ้างนะคะ อันนี้นะคะก็ อันอันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ นี่นะคะ มันจะมีน้ำเก๊กฮวยใช่ไหมคะ นี่ก็แถมหลอดนะคะ นี่ค่ะ น้ำเก๊กฮวยนะคะ แล้วก็เฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วย แล้วก็นี่น้ำใบเตย นี่นะคะ นี่น้ำใบเตยของเรานะคะ เนี่ยน่ากินไหมนะคะขวดละสิบบาทเองนะคะ วันนี้เราก็ไปตลาดมาช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้านะคะ แล้วก็จะมีขนมนะคะสองอย่างนะคะไอ้นี่นะคะ ขนมเต้าส่วนนะคะ แก้วหนึ่งนะคะ ก็ตกประมาณสิบบาทนะคะ แล้วข้าวเหนียวสังขยาก็สิบบาทนะคะ อ่าวันนี้เราก็พามาดูของกินนะคะ นี่นะคะข้าวเหนียวสังขยานะคะ ขนมปังนะคะ อันนี้เราซื้อขนมปังมาหลายอย่างนะคะ ขนมปังนะคะโอ้มีหลายหลายอย่างเลยนะคะ เพื่อว่าเช้าเราก็จะเอาไปใส่บาตรนะคะ เพราะว่ามันเดินไปไกลนะคะ เราก็ซื้อขนมปังนะคะ นี่นะคะ มีหลายไส้หลายสีหลายแบบเลยนะคะ มีของกินเยอะนะคะ ไปตลาดนะคะ ก็มีอีกนะคะ เราก็ซื้อขนมปังนี่มานะคะ นี่เลยนี่น่ากินไหมคะ นี่นะคะ ขนมปังนะคะดูซิเซตในการซื้อแล้วก็ซื้อกับข้าวนะคะวันนี้เดี๋ยวเราจะทำกับข้าวนะซื้อวุ้นเส้นมานะคะ เป็นวุ้นเส้นนี่นะคะ ถุงละสิบห้าบาทนะคะ ค่ะเนี่ยวุ้นเส้นนะคะ ถุงละสิบห้าบาทนะคะเราก็จะมาต้มจืดนะ ต้มจืดแล้วก็ไปตลาดไม่ได้ไม่ได้เข้าไปดูเพื่อนๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะเพราะเราต้องไปซื้อกับข้าวมาเนาะ มีอีกนะคะอันนี้ถุงละสิบบาทนะคะ ถ้ากรุงเทพจะขายถุงอย่างละนิดเดียวอย่างละหน่อยนะสิบบาทสิบบาทนะคะแตงกวาด้วยเด้อนี่ค่ะ นี่แตงกวาด้วยนะคะ วันนี้เราซื้อกับข้าวมาถือไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่าถือของได้นิดนึงนะคะ ก็ปวดเมื่อยไปหมดแล้วนะคะ อันนี้เราซื้อถุงถุงมาใส่อะไรนะคะ เวลาเราไปใส่เดินไปใส่บาตรแล้วก็ใส่พวกอาหารนะคะ เอาไปใส่บาตรนะคะ นี่ถุงนึงนะแพ็คนี้สี่สิบห้าบาทนะคะ แพ็คสี่สิบห้าบาทค่ะ อันนี้เราก็ซื้อโอ้นี่เราซื้อมาอีกนะคะ เพราะเราจะต้มจืดเราจะใส่นี่นะคะ ใส่ลูกชิ้นนะ นี่ใส่เอนี่ค่ะหมูแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเราจะต้มให้อร่อยเลย แล้วก็เราจะใส่ลูกชิ้นนี้นะคะ ลูกชิ้นนะคะ เราใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูนะคะ อย่างอย่างแบบเป็นเนื้อนะคะ ก็จะมีสาหร่ายอยู่ข้างในนี้ด้วยนะคะ นะคะอันนี้เราก็ซื้อมานะคะ เราก็จะมาทำกับข้าวนะคะวันนี้เราก็จะทำกับข้าวนะคะนี่ทั้งหมดนี้นะคะ เออ ก็ประมาณนี้แหละค่ะเกือบห้าร้อยนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ เกือบห้าร้อยเลยนะคะกับข้าวนะคะทำครั้งนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะก็เป็นเอ่อ ไปตลาดก็จ่ายแบบนี้นะคะทุกๆครั้งนะคะที่เราออกตลาดนะคะใช้เพราะว่าเราต้องซื้อเพราะเราต้องทำอาหารใส่บาตรนะคะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะมีความสุขทุกๆท่านนะคะ สาธุค่ะบ๊ายบายจ้า